มุงซีสวัสดีค่ะบุงซีในต่างแดนนะคะวันนี้พามาชมมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หรือว่าฮาร์เลย์เดวิสันนะคะขอ,องเยอรมน,นีค่ะที่ร้านซินว่าไบส์เกตซินว่าไบส์เกตที่เมืองมุนสเตอร์นะคะ,ะมุนสเตอร์จากอากาเซเดอร์มา280ิกิโลเมตรค่ะมากับฟังนะคะวันนี้มาดูมอเตอร์ไซค์คันนี้่าที่อยากได้ที่เขาอยากได้อยากซื้อคันนี้ <S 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 ส,สวยมากเลยสำหรับคนที่ชอบมอเตอร์ไซค์นะคะวันนี้พามาชมที่โชว์รูมชื่อว่าไบส์ไบส์เกตค่ะใหญ่มากเลยที่มอนสเตอร์เมืองมอนสเตอร์นะคะมอนสเตอร์ Monster. จากโคสเเดอร์ก็ประมาณ280กิเมนะคะมาตั้งแต่8โมงครึ่งน,นะคะมาถึงประมาณ10-11โมงค่ะด,ดูด้านในได้เลยค่ะ No.